ขั้นตอนต่อไปนะคะของการใช้งานจักรของรุ่น Bernette B05 Academy ของเราค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการปรับเลือกลายเย็บค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการปรับความถี่ห่างนะคะ มาดูวิธีการปรับความกว้างแคบของตัวจักรกันค่ะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่ารุ่นตัวจักรของ Bernette B05 Academy ของเราอะค่ะ ปรับตั้งค่าลายเย็บเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการปรับการเลือกลายกันเลยค่ะ การเลือกลายเย็บของจักรรุ่น Bernette B05 Academy นะคะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าวงล้อตัวนี้นะคะ เป็นวงล้อสำหรับเลือกลายเย็บโดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งจะสังเกตนะคะว่าในวงล้อเนี่ยจะมีลายเย็บนะคะ ให้เลือกถึง 30 ลายเย็บด้วยกันค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราจะแบ่งเป็น 3 หมวดด้วยกันค่ะ จะได้ไม่งงนะคะ หมวดแรกก็จะเป็นหมวดสีดำหมวดที่ 2 ก็จะเป็นหมวดสีแดงค่ะ แล้วก็หมวดที่ 3 ก็จะเป็นหมวดสีเทาค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจะเลือกลายเย็บนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะเลือกตามหมวดหมู่ของสีที่ได้แบ่งไว้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวชนจะมาสอนตั้งแต่หมวดหมู่สีดำก่อน หมวดหมู่สีดำนะคะ เวลาเลือกให้หมุนตัวลายนะคะ ที่เราจะใช้ให้ตรงกับจุดสีดำด้านบนค่ะ เดี๋ยวชนจะเลือกลายเย็บเส้นตรงธรรมดาก่อนเลยค่ะ ลายเย็บเส้นตรงนะคะ ก็จะอยู่ในตัวอักษร A ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหมุนนะคะ ตัวอักษร A ให้ตรงกับจุดสีดำด้านบนตัวนี้นะคะ พอเส้นตรงนะคะ หรือลายตัว A นะคะ ตรงกับจุดสีดำเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เวลาเราเย็บออกมานะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงแล้วค่ะ วงล้อปรับความถี่ห่างนะคะ ก็จะเป็นวงล้อนะคะ ถัดขึ้นไปจากวงล้อปรับเลือกลายค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้าเราจะใช้ในหมวดสีดำนะคะ เราก็ต้องเลือกนะคะ ให้อยู่ในตำแหน่งเลข 0 1 2 3 4 นะคะ เวลาที่เราจะเลือกนะคะ ความถี่ห่างให้เหมาะสมนะคะ กับลายเย็บเนี่ยจำง่ายๆเลยค่ะ ตัวเลขตั้งแต่ระดับเลข 0 1 2 3 4 นะคะ ให้เรามองสัญลักษณ์นะคะที่อยู่ด้านข้างนะคะของวงล้อตรงนี้นะคะ วงล้อตัวนี้เนี่ยเอาไว้ปรับความถี่ห่างของหมวดลายสีดำค่ะ ซึ่งแน่นอนถ้าเราปรับไปที่เลข 4 นะคะ ตรงกับจุดด้านบน เวลาเย็บออกมานะคะ ฝีเข็มก็จะห่างมากค่ะ หรือยาวมากนั่นเอง แต่ถ้าเราปรับตัวเลขนะคะ น้อยลงไปเรื่อยๆฝีเข็มที่เราเย็บออกมานะคะ ก็จะมีความถี่มากหรือว่าฝีเข็มก็จะสั้นลงนะคะ ซึ่งปกติเวลาชนเย็บเส้นตรงธรรมดานะคะ ชนก็จะปรับไว้ที่2 ครึ่งค่ะ กะตัวเลขนะคะ2 ครึ่งให้ตรงกับตัวจุดด้านบนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเย็บให้ดูค่ะว่าฝีเข็มเส้นตรงที่ชนเลือกไว้เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง 2.5 เย็บออกมาฝีเข็มเนี่ยจะเป็นประมาณไหนค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มใส่ชิ้นงานเข้าไปนะคะ ลองสังเกตนะคะ ตรงแผ่นเพลทของตัวจักรนะคะ จะมีบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นรูเนาะ ถ้ามองนะคะ ด้านข้างของตีนผีทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ จะมีรูอยู่2ด้านเลยนะคะ เวลาเรานำชิ้นงานนะคะ ใส่เข้าไป ด้านบนของตัวชิ้นงานหรือริมผ้าด้านบนนะคะวางให้อยู่บริเวณนะคะตรงตำแหน่งรู2รูที่ชนชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ห้ามเลยหรือวางไม่ถึงนะคะให้วางอยู่ในบริเวณรูพอดีนะคะ แล้วก็นำตัวตีนผีลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยเข็มอะค่ะตอนที่เราหมุนวงล้อเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะเข็มจะลงบริเวณด้านริมของตัวผ้าหรือตัวชิ้นงานที่เราเย็บพอดีค่ะเดี๋ยวชนจะเย็บความถี่ห่างที่ 2.5 ที่ชนเลือกไว้ให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นความถี่ห่างนะคะที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะคะก็คือ 2.5 ค่ะตอนนี้นะคะชนก็ได้ปรับตั้งค่าไว้ที่ 4 นะคะเสร็จแล้วชนก็จะมาเย็บให้ดูค่ะว่าตัวความถี่ห่างที่เลข 4 เนี่ย ฝีเข็มนะคะก็จะยาวหรือห่างประมาณไหนนะคะ เส้นด้านล่างนะคะก็จะเป็นความถี่ห่างที่เลข 4 นะคะด้านบนที่เราเย็บไว้ก็จะเป็น 2.5 ค่ะเห็นไหมคะว่าฝีเข็มเนี่ยมีความยาวต่างกันนะคะความถี่ห่างต่างกันนะคะถ้าเลขยิ่งน้อยลงนะคะความถี่ห่างก็จะแน่นกว่านี้อีกค่ะเดี๋ยวชนจะลองเย็บสักระยะที่ความถี่ห่างที่ 1 ให้ดูอีกทีนึงค่ะ เส้นด้านบนนะคะชนได้ปรับความถี่ห่างไว้ที่เลข 1 นะคะเราจะเห็นว่าฝีเข็มแน่นมากๆเลยค่ะซึ่งตัวด้านบนนะคะ จะเป็นความถี่ห่างที่ 1 เส้นที่2นะคะเส้นกลางนะคะก็จะเป็นความถี่ห่างที่ 2.5 เส้นที่ 3 ด้านล่างสุดนะคะก็จะเป็นความถี่ห่างที่ 4 ค่ะซึ่งจะบอกเลยค่ะนี้เราเลือกใช้ได้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะแต่ถ้าเย็บปกติชนแนะนำอยู่ที่ 2.5 ก็พอค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ชนได้ลองเย็บนะคะความถี่ห่างในระดับที่ 1 2 2.5 3 แล้วก็ 4 ให้ดูนะคะซึ่งเราก็จะเห็นเลยค่ะว่าความถี่ห่างของตัวลายเย็บเส้นตรงนะคะก็จะมีความแน่นความถี่ความห่างที่ไม่เข้ากันนะคะเวลาที่เราปรับความถี่ห่างค่ะเรานึกถึงการขยายขึ้นลงแบบนี้นะคะ ตัวเลขยิ่งน้อยฝีเข็มก็จะสั้นแบบนี้ค่ะตัวเลขยิ่งเยอะฝีเข็มก็จะยาวขึ้นแบบนี้ค่ะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้มองลักษณะนะคะเวลาเราปรับวงล้อความถี่ห่างตัวเนี้ยก็จะเป็นการยืดขยายนะคะของลายแบบแนวตั้งแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะลองไปปรับดูนะคะก็คือปรับ 1 2 3 4 นะคะได้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะหรือว่าจะเป็น1ครึ่ง2ครึ่ง3ครึ่งนะคะหรือว่าจะ3นิดๆอันนี้ก็ปรับได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะเดี๋ยวชนก็จะมาเลือกลายเย็บอื่นๆนะคะในหมวดสีดำกันบ้างค่ะเดี๋ยวก็จะมาลองเย็บให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวชนจะเลือกลายในหมวดตัว K นะคะเป็นลายตกแต่งกันบ้างค่ะสังเกตไหมคะว่าวงล้อ ที่เราใช้หมุนปรับเลือกลายเย็บ เราหมุนได้แบบ2ด้านเลยค่ะชนก็เลือกนะคะลายในหมวดตัว K นะคะ ลายสีดำก็จะเป็นลายรูปหยักๆแบบนี้นะคะ หมุนไม้ตรงกับจุดด้านบนค่ะ เสร็จแล้วก็ไปปรับความถี่ห่างค่ะ ชนก็จะเลือกความถี่ห่างนะคะ ให้ตัวเลขน้อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าลายที่เป็นลายตกแต่งนะคะ หรือลายที่เราต้องการให้ออกมาเป็นทึบๆนะคะ ตัวเลขอะค่ะ ตัวนี้ต้องน้อยนิดนึงค่ะ ชนจะเลือกนะคะอยู่ประมาณ0นะคะ จนถึงเลข1นะคะ ก็คือจะอยู่บริเวณนี้ให้ตรงกับจุดด้านบนแบบนี้ค่ะสำหรับวงล้อนะคะที่เป็นวงล้อปรับความกว้างแคบของลายเย็บนะคะชนแนะนำเลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกลายเย็บตกแต่งนะคะ ให้เราปรับตัวเลขนะคะให้เยอะขึ้น ชนจะเลือกใช้นะคะ เวลาที่ชนเย็บลายตกแต่งอะค่ะ จะใช้ตั้งแต่เลข4เลข5เลข6เลยค่ะ เพราะว่ายิ่งตัวเลขเยอะขึ้นนะคะ ตะเข็บลายที่เราเย็บออกมาก็จะกว้างสวยด้วยค่ะ อันนี้ชนจะใช้อยู่ที่เลข6ให้ดูเลยค่ะว่า6มิลเย็บออกมานะคะ ลายจะกว้างประมาณไหนนะคะ ส่วนตัวหลักเข็มนะคะ ชนก็จะใช้ตัวหลักเข็มกลางปกติได้เลยค่ะ ลายเย็บในหมวดสีดำที่ชนได้เลือกไว้นะคะ เย็บออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวชนลองมาปรับความกว้างแคบนะคะ ให้น้อยลงแต่เลือกลายเดิมนะคะ ลายที่ชนเย็บออกมาเมื่อกี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าลายก็จะออกมาเล็กลงนะคะ ซึ่งอันนี้ชนได้ใช้วงล้อปรับความกว้างแคบให้ตัวเลขอะค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณเลข3นะคะ ซึ่งตอนแรกลายแรกด้านล่างค่ะที่ชนเย็บเนี่ยก็จะใช้ความกว้างแคบอยู่ที่เลข6ด้านบนก็ใช้ความกว้างแคบอยู่ที่เลข3ค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าการเย็บลายตกแต่งอะค่ะ วงล้อที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะปรับเนี่ยก็คือมีแค่2วงล้อเลยค่ะ ก็คือวงล้อปรับความถี่ห่าง และก็วงล้อปรับความกว้างแคบแค่นั้นเองค่ะ ตัวอย่างลายนะคะของการปรับวงล้อปรับความกว้างแคบของลายนะคะ ซึ่งมี6ระดับด้วยกันนะคะ ตัวนี้ชนก็ได้ลองเย็บออกมาให้ดูนะคะ ในระดับที่1ระดับที่2 3 4 5 6นะคะ ซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าเขาจะขยายนะคะ เป็นลักษณะแนวนอนนะคะ หรือว่าลักษณะเหมือนอ้วนและผอม ซึ่งถ้าตัวเลขเยอะเห็นไหมคะว่าฝีเข็มก็จะกว้าง ถ้าตัวเลขน้อยๆฝีเข็มก็จะแคบลงเห็นไหมคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะลายเย็บตกแต่งเกือบทุกลายค่ะ ในตัวจักรนะคะ ยกเว้นลายเส้นตรงปรับความกว้างแคบได้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เราจะปรับ2ครึ่ง เราจะปรับ3ครึ่งอย่างนี้ก็ได้หมดนะคะ ไม่จำเป็นต้อง 1 2 3 4 5 6 เลยค่ะ ตัวนี้ก็ลองไปปรับลายเย็บตกแต่งนะคะ โดยใช้วงล้อปรับความกว้างแคบลองเล่นดูนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะชนก็จะมาสอนนะคะ ปุ่มย้ำตะเข็บเดินหน้าถอยหลังนะคะ ซึ่งปุ่มนี้ก็จะมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นเย็บนะคะ กับตอนที่เราเย็บเสร็จแล้วเราจะจบชิ้นงานนะคะ เราต้องมีการย้ำตะเข็บนะคะ เพื่อให้ตะเข็บตอนเริ่มนะคะ แล้วก็ตะเข็บตอนจบเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ เราจะเริ่มเย็บนะคะจากตัวเริ่มของตัวชิ้นงาน มาสักประมาณ1เซนนะคะแล้วก็หยุดเท้าเหยียบก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เรากดปุ่มย้ำตะเข็บเดินหน้าถอยหลังค้างไว้ค่ะ แล้วก็เหยียบจักรนะคะ เราจะสังเกตนะคะว่าจักรจะเดินกลับไปด้านหลังค่ะให้เราเย็บไปนะคะจนถึงบริเวณด้านบนของริมผ้าแล้วก็หยุดเท้าเหมือนเดิมค่ะเสร็จแล้วนะคะให้เราเย็บต่อมาได้เลยค่ะ ตอนจบนะคะให้เราเย็บนะคะให้ปลายเข็มนะคะมาสุดริมบริเวณริมผ้าด้านล่างนะคะแล้วก็หยุดเท้าก่อนเสร็จแล้วก็กดปุ่มย้ำถอยหลังค้างไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เหยียบจักรเหมือนเดิมค่ะ เราจะถอยหลังนะคะกลับไปในตัวชิ้นงานของเรานะคะสักประมาณ1เซนเสร็จแล้วนะคะก็ ปล่อยตัวย้ำตะเข็บเดินหน้าถอยหลังนะคะออกแล้วก็เหยียบเท้าเหยียบต่อค่ะจากเราก็จะเดินหน้านะคะแล้วเราก็เย็บมาให้จบริมผ้าด้านล่างค่ะแล้วเราก็หยุดจักรได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเวลาเราจะเอาชิ้นงานออกนะคะเทคนิคง่ายๆที่ให้ได้ค่ะคลายตัวออกนะคะหรือว่าเวลาที่เราดึงชิ้นงานออกเนี่ย ชิ้นงานเรานะคะจะได้ไม่ติดนะคะหรือว่าได้เราอะค่ะเวลาดึงออกเนี่ยได้จะได้ไม่ติดอยู่ในร่องของตัวตีนผีค่ะซึ่งนั่นก็คือเราต้องหมุนวงล้อด้านข้างของตัวจักรค่ะให้ตัวคันกระตุกนะคะขึ้นมาอยู่ด้านบนจนสุดค่ะสำหรับหมวดลายเย็บในส่วนของลายสีดำนะคะชนก็ได้สอนวิธีการเลือกลายนะคะการปรับความถี่ห่างการปรับความกว้างแคบนะคะยังไงก็ลองไปเลือกลายเย็บในหมวดสีดำแล้วก็ลองปรับเล่นดูนะคะสำหรับวงล้อตัวปรับความกว้างแคบนะคะซึ่งตัวนี้ปรับได้ถึง ความกว้างระดับ 6 มิลเลยค่ะซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเราเย็บเส้นตรงนะคะปุ่มปรับความกว้างแคบตรงเนี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นลักษณะความแตกต่างของลายเส้นตรงนะคะเพราะว่าลายเส้นตรงเนี่ยเขาจะขยายเฉพาะความถี่ห่างอย่างเดียวค่ะซึ่งก็คือขยายแนวตั้งนะคะขึ้นลงอย่างเดียวซึ่งเราจะใช้ตัววงล้อนะคะที่เอาไว้ปรับความถี่ห่างด้านล่างอย่างเดียวค่ะแต่ว่าถ้าเราเย็บเส้นตรงนะคะตัววงล้อปรับความกว้างแคบตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวเลื่อนหลักเข็มนะคะที่เราสามารถเลื่อนได้ทีละ ตำแหน่งอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่ใช้ตัวเลื่อนหลักเข็มนะคะจากวงล้อปรับความกว้างแคบตรงนี้เราก็จะมีอีกวงล้อหนึ่งค่ะเอาไว้เลื่อนหลักเข็มโดยเฉพาะค่ะซึ่งวงล้อนะคะปรับตำแหน่งหลักเข็มนะคะตัวนี้เวลาเราเลื่อนนะคะเขาจะเลื่อนได้3ตำแหน่งนะคะก็คือตำแหน่งตรงกลางแล้วก็ตำแหน่งริมซ้ายสุดของตัวตีนผีแล้วก็ริมขวาสุดของตัวตีนผีเลยค่ะซึ่งเวลาเลื่อนนะคะพอเราเลื่อนไป จุดวงล้อนะคะที่อยู่ริม ด้านซ้ายแบบนี้ค่ะเข็มก็จะโดนนะคะ ย้ายตำแหน่งไปอยู่ด้านซ้ายของตัวตีนผีค่ะถ้าเราเลื่อนกลับมาอยู่จุดตรงกลางแบบนี้นะคะเข็มก็จะมาอยู่กึ่งกลางของตัวตีนผีพอดีค่ะแต่ถ้าเราเลื่อนนะคะให้จุดอยู่ริมด้านขวาแบบนี้ค่ะเข็มก็จะโดนเลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งด้านขวาสุดของตัวตีนผีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูจากเข็มกันอีกทีนะคะถ้าชนเลื่อนหลักเข็มนะคะจากปุ่มปรับความกว้างแคบของลายนะคะที่ได้ถึง6 มิลนะคะเวลาชนเลื่อนนะคะเราจะสังเกตนะคะว่าเข็มสามารถเลื่อนไปทีละนิดแบบนี้ได้เลยค่ะอันนี้เราก็เลื่อนได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะแต่ถ้าเราใช้ตัว วงล้อนะคะสำหรับ หมุน ตัวปรับหลักเข็ม3ตำแหน่งกลางซ้ายขวานะคะเราก็จะเลื่อนได้แค่3ตำแหน่งค่ะก็คือตอนนี้นะคะถ้าเรามองเข็มนะคะจะอยู่ตรงกลาง ถ้าจนหมุนไปด้านซ้าย เห็นไหมคะหลักเข็มก็จะเลื่อนไปอยู่ด้านซ้ายของตัวริมตีนผีแต่ถ้าจนเลื่อนนะคะกลับมาด้านขวา แบบนี้ค่ะเข็มก็จะโยกมานะคะในตำแหน่งด้านขวาของริมตีนผีแบบนี้ค่ะซึ่งจะบอกเลยค่ะว่ารุ่นของจักร Bernette B05 Academy คุ้มมากๆเลยค่ะเพราะว่าเลื่อนหลักเข็มนะคะได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆค่ะจะเลื่อนแบบทีละนิดก็ได้หรือจะเลื่อนแบบโยกซ้ายโยกขวาไว้ตรงกลางเลยยังได้เลยค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็คือเอาไว้ใช้สำหรับลายเส้นตรงนะคะ เวลาที่เราจะเย็บอะค่ะเราลองเลื่อนหลักเข็มในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะแต่ค่าชนแนะนำก็คือเวลาเราเลื่อนหลักเข็มสำหรับลายเส้นตรง ถ้าเราอยากเย็บเส้นตรงธรรมดาให้ปรับความกว้างแคบนะคะวงล้อปรับปุ่มวงล้อปรับความกว้างแคบอะค่ะไว้ที่เลข0แล้วก็ปุ่มวงล้อที่หมุนหลักเข็ม3ตำแหน่งไว้ที่ตำแหน่งหลักเข็มกลางค่ะถ้าเย็บเส้นตรงธรรมดานะคะปรับลายเส้นตรงค่ะตัว A ให้ตรงกับจุดตรงนี้นะคะปรับความถี่ห่างไว้ที่ 2.5 ค่ะแล้วก็ปรับปุ่ม ความกว้างแคบนะคะด้านบนอยู่ที่เลข0ค่ะปุ่มปรับหลักเข็มเลื่อนนะคะไว้ตำแหน่งหลักเข็มกลางได้เลยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการเลือกลายเย็บลายเส้นตรงธรรมดานะคะที่เราเย็บกันทั่วไปนะคะก็คือตั้งค่าตามที่ชนแนะนำได้เลยค่ะแต่ถ้าเราต้องการที่จะโยกหลักเข็มซ้ายขวานะคะเราก็เลือกนะคะระหว่าง2วงล้อนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว ชิ้นงานนะคะที่ชนได้เย็บขึ้นตัวอย่างให้ดูจากการเลื่อนหลักเข็มนะคะ ง่ายๆเลยค่ะหลักเข็มเนี่ยถ้าชน เลือกนะคะ หลักเข็มกลางให้ตรงกับจุดตรงนี้นะคะ เย็บออกมาก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ เส้นตรงกลางนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชนเลื่อนหลักเข็มนะคะ ไว้ที่จุดด้านขวานะคะ หลักเข็มเวลาเย็บก็จะเลื่อนนะคะ มาอยู่ด้านขวาก็คือเส้นนี้ค่ะ แต่ถ้าชนเลือกนะคะ เลื่อนหลักเข็มไปอยู่ด้านซ้ายนะคะ ให้ตรงกับจุดหลักเข็มนะคะ เวลาชนเย็บออกมา เข็มก็จะเย็บตรงเส้นนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการเลื่อนหลักเข็มนะคะ ในตำแหน่งซ้ายกลางและก็ขวาค่ะ ซึ่งจะได้ 3 ตำแหน่งนี้ค่ะ ถ้าเราเลือกเย็บลายรังดุมนะคะ เราจะสังเกตนะคะ ตัววงล้อปรับความถี่ห่างค่ะ เขาจะมีรูปรังดุมนะคะ ให้เราหมุนนะคะ ตรงบริเวณรังดุมนะคะ ให้ตรงกับขีดด้านบนนะคะ เย็บออกมาค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่าความถี่ห่างของลายรังดุมเลยค่ะ